สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Little Nightmares นะครับ มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าเกมนี้มันสนุกมากเลย เกมนี้เป็นเกมที่ผมซื้อไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนึง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ ใครที่เคยดูแล้วอย่า spoil ล่ะ ไปกัน เข้าเกมกันดีกว่า save slot อ้าว อันแรกเลย ไปกัน โอ้ นี่มันควันอะไรเนี่ย เหมือนตรงนั้นเหมือนจะมีแสงอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย นั่นมันคนปะเนี่ย อยู่เหมือนคนเลย สวัสดีครับ นี่ใครเอ่ย เอ้า ฝันหรอกเหรอ ฝันร้ายซะแล้วเรา นี่เราเล่นเป็นตัวนี้เหรอ ว้าว โอเค ขยับได้แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนมีอะไรให้สำรวจไหม อุ้ย เก็บได้ไหมเนี่ย มันกดอะไร อ๋อ โอเค กดนี้เก็บ เฮ้ย แล้วเก็บได้ด้วย อ๋อ โอเค ไปเลย ไปเลย อ๋อ โอเค อันนี้โยนเนาะ แล้วปุ่มอื่นทำอะไรได้อีกบ้าง ดูสิ อ๋อ นี่จุดไฟ โอเค แล้วมีกระโดดไหม กระโดด โอเค อ่ะ ปีน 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 อ้าว ไม่ให้ปีนเหรอ อ๋อ โอเค เราไปทางนี้ จุดไฟ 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 มันมืดแล้วก็ต้องจุดไฟเนาะ เหมือนเรามาอยู่ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนจะเป็นโรงงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ดึงไปเลย โอเค จุดไฟก่อน มันมืดเกินอะมองไม่เห็นแล้วก้มยังไงเนี่ย เขาไม่มี tutorial สอนด้วยนะ อ๋อ โอเค ไปกัน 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 อุ้ย ค่อยๆเดิน เราไม่มีรองเท้าใส่ด้วยนะ ค่อยๆเดินไปเลย ฟ้าบ ปีนไป จุดไฟอีกรอบนึง โอเค แล้วไฟแช็กไม่มีวันหมดด้วยนะ โดนน้ำก็ไม่ดับด้วยนะ <laughs> ไฟแช็กยี่ห้ออะไรเนี่ย ไปเลย ไปเลย ค่อยๆกระดือไป กระดือไปนะครับ อุ้ย โอ้ย ตกใจ ตกใจ คิดว่าอะไร อ้าว อุ้ย ทางขึ้น ไปเลย ข้างหน้ามีอะไรรอเราอยู่ ว้าว เฮ้ย ภาพสวยจังเลย อุ้ย ทำไมโซ่มันอันใหญ่มากเลยอะ โซ่ยังใหญ่เลยเพื่อนๆ ประตูนี้ก็แบบว่าใหญ่มากอะ ใหญ่กว่าตัวเราอีกอะ จุดไฟก่อน สวัสดีครับ นี่คืออะไร ตุ๊กตา หยิบได้ไหม เอาไปด้วย เอาไปด้วย <laughs> ไปกันไปกัน ฟ้าบ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องสักห้องหนึ่งนะเฮ้ยข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเราหยิบอันนี้แล้วเราโยนได้ไหมโยนไปโยนไป เอ้า What คืออะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะเหมือนมันมีวิญญาณหรือหิ่งห้อยอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา <laughs> ไปกันดีกว่า ข้างบนนั้นเหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ๋อโอเคต้องกดอันนี้ด้วย ฟ้าบจดหมายเฮ้ยมีคนผูกคอตาย ไม่นะ หยิบได้ไหมหยิบจดหมายได้ไหมไม่ได้ด้วยเหรอ มีคนผูกคออ่ะหวังว่าเขาคงไม่ลงมานะ เอ้ยอ๋อโอเคโอเคเราต้องดันเก้าอี้นี้ไป ขออนุญาตดันเก้าอี้นะตุ้ยขอ <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วขออนุญาตดันเก้าอี้นะครับ <laughs> ดันไปเลยดันไปเลย โอ้ยลิ้นพันเฉยเลยอ่ะ <laughs> หมุนก่อนโอเคหมุนสักรอบเอาเลิกเอาชัย ค่อยๆดันไปค่อยๆดันเอาโอเคดันสุดแค่นี้เหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ นั่นน่ะเสียงอะไรไม่รู้อ่ะกระโดดโอเค เปิดประตูไปแล้วนะครับ จุดไฟก่อน มันคืออะไรอ่ะตรงนี้ แบบว่ามีรอยดำๆเหมือนเป็นรอยน้ำมันก็ไม่รู้อ่ะ มีรอยเท้าเล็กๆด้วยเพื่อนๆเฮ้ยนี่คืออะไรเปิดได้ไหม เปิดได้ไหม เอ้ยตัวอะไรเดี๋ยวตัวอะไร เฮ้ย มันคือตัวอะไรอ่ะ ไหนดูสิตัวนี้ไปไหน สวัสดีครับ นายคืออะไร นายคือตัวอะไรไหนไปดูสิ เฮ้ยนี่ไง ว้าว นายคือตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับเราจับได้ไหมอ้าวเอาอุ้มได้ด้วย โอ้โอ อุ้มอีกอุ้มอีก <laughs> เฮ้ยมันเห็นหน้าตัวละครด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ ใช่ไหมใช่ไหม เหมือนจะเห็นลางๆเมื่อกี้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเราซูมได้ไหม มันเห็นแต่ลูกตา <laughs> ไม่เป็นไร ตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรแล้วเนาะ แค่มาหาเจ้าตัวนี้ เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าหัวเขาแบบแหลมๆด้วย <laughs> ไปกันเตอร์กลับไปกันดีกว่าถ้างั้น อ้าวนี่คือเส้นทางที่เราจะต้องไปต่อใช่ไหม ตรงนี้ใช่ป่ะเหมือนมันมีรองเท้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะข้างบนนั้นอะ ฟ้าบ กระโดดไปเลย กระโดดปีนโอเค เราวิ่งได้ไหมเราวิ่งแบบวิ่งอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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  กระโดดโอเคกระโดดโอเค เฮ้ยมันมีปิงด้วยอ่ะมีปิงเฉยเลย แล้วกดอะไรวิ่งอ่ะ มันวิ่งไม่ได้เหรอ โอเควิ่งไม่ได้ไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงปิงอยู่ข้างบนตรงนี้โอเค อย่าไปโดนมันกันละกัน น่ากลัวจังเลยเจ้าปิงตัวนี้ ปิงตัวใหญ่มากเลย เปิดแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับอุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยเหมือนมันจะเอียงขึ้นเมื่อกี้เหมือนภาพมันเอียงขึ้น ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินปุ๊บค่อยๆปีนได้ไหมอ้าวปีนไม่ได้หรอแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เหมือนมันจะต้องปีนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมรู้ละ นี่ไงโอเค โอ้ งงอยู่ตั้งนาน เฮ้ยตัวนั้นอีกแล้ววิ่งหัวสั่นไปเลย อะไรเนี่ยฮะทำไม อย่าเข้ามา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  ไปแล้ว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 อย่ามากินเราเราไม่อร่อยหรอกนาย อย่าเด้อ ไปประตูประตูโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้นมาก กระโดดไปโอเค จุดไฟก่อนจุดไฟจุดไฟจุดไฟ ไหนไปกันดีกว่าต้องไปทางไหนเนี่ยต้องขึ้นข้างบนเหรอโอเคไปเลยไปเลย เสียงมันดูแบบว่าสยดสยองมากอะเพื่อนๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วสวัสดีรอเราก่อนโอ้ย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 ตกใจมาเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยใจหาย เฮ้ยใจหายใจคว่ำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค่อยๆปีนไป เฮ้ยมันมีตกแบบนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยต้องค่อยๆเดินแล้วว่าเดี๋ยวนะต้องค่อยๆเดินก่อน ค่อยๆเดินก็ค่อยๆเดินไป โอ้ยโอเคโอเคให้ปีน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 มันมืดมากอ่ะเพื่อนๆมองไม่ค่อยเห็นทางเลยตรงนี้ไปไหนเอ่ย ตรงนี้อ๋อโอเคตรงนี้ตัน ไหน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 นายอยู่ไหนเอ่ยเจ้าตัวเล็ก กระโดดโอเค ค่อยๆปีนไปนะเพื่อนๆ ปั๊บ ไหนดูซิ ทางนี้แบบว่าวกวนมาก โอเค นี่เปิดนี้ใช่ไหม อ๋อ ค่อยๆหมุนไป เหมือนจะเปิดประตูอะไรสักอย่างหนึ่ง เอาละค่อยๆวิ่งกระโดด ไม่ทันนะ เดี๋ยวนะแล้วมันกดอะไรวิ่งอ่ะ มันกดอะไรวิ่งอ่ะเดี๋ยวนะผมลองกดทีละปุ่มสิกดอะไรวิ่งเอ่ย อ๋อโอเค โอเคโอเควิ่งได้ละ มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้แค่ซ้อมเมื่อกี้แค่ซ้อมตอนนี้แหละเอาจริงแล้ว ตอนนี้แหละ มันถึงเวลาของเราไปแล้วโว้ยไปแล้ว เย้ ฮ่าฮ่า อุ้ยต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้เหมือนจะไปได้ด้วยนะ เนี่ยทางเนี้ย ใช่ไหมเราดึงได้ไหมดึงไม่ได้เหรอ อ่ะ อ๋อดึงได้นี่นา เอ้า เจ้าตัวจิ๋วไปไหนเนี่ย นายไปไหนของนายกัน เราก้มก่อนเดี๋ยวนะ ก้มปุ่มไหนแล้วนะอ๋อโอเค ลืมอีกแล้วเนี่ย <laughs> นายอยู่ไหนของนายเนี่ยเจ้าตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ จะบอกนะ ว่าเราต้องไปสู้ไก่ตัวนั้นน่ะ ไม่นะ เฮ้ยตัวมันดูน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ <laughs> มันดูแบบว่าตัวใหญ่ๆมากเลยเมื่อกี้อะ เลยไปกัน เสียงมันหนูเลยเมื่อกี้จุดไฟก่อน ฟ้า checkpoint ใช่ไหมไอไฟนี่คือ checkpoint ใช่ปะ ไปเลยไปเลยเปิดประตูกันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับขออนุญาตเข้านะครับผม มีกระดาษทิชชู่ด้วยอ่ะอุ้ยมีหนูด้วย ตัวเราตัวเท่าหนูเลย อ้าวขอกระดาษทิชชู่นะครับอุ้ยเหมือนมีคนโยนมาให้คนนึง แล้ว ตรงนั้นเหมือนจะเป็นรั้วไฟฟ้านะเหมือนเราจะเข้าไม่ได้นะ แล้วเราต้องทำยังไงกับ พวกนี้ดีอ่ะ เดี๋ยวเราต้องจุดตรงนี้ อ๋อนี่ไงมันค่อยๆสอนละ looking โอเค looking around อ๋อ โอเค สายอันนี้อยู่นี่อ๋อนี่ประตูมันบังอยู่ นี่ไงโห ไปกันไปกัน อุ้ย กระดาษทิชชู่ใจเย็นนะ อ้าวมาเลยกระโดดปีนเอา ความไม่ถึงความไม่ถึง เออ ทำไมคว้าไม่ได้อะเดี๋ยวนะ ไม่มันคว้าไม่ได้คว้าไม่ได้เกิดอะไรขึ้น หรือว่ามุมมันไม่ดีอ๋อโอเคมุมไม่ดี <laughs> ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไฟติดเดี๋ยวไฟติดไปแล้ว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 เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เลยพังเลยพังเลยนี่เนี่ย ดึงออกมา ตรงนี้เหมือนมันจะมีรูปมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยตกใจเสียงอะไร ตรงนี้ไปไหนเอ่ย อ๋อเหมือนจะไปฝั่งหนูป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะเหมือนจะไปฝั่งหนูโอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่ไปก่อน มีเคียวมาเลย เฮ้ย อะไรอะ กล่องดนตรี มันเป็นกล่องดนตรีนะเพื่อนๆ <laughs> เรามาก่อนแล้วกัน ตึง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 ตรงนี้ปีนได้ด้วยแหละเพื่อนๆฟ้าบแล้วปีนไปไหนเอ่ยตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าปีนไปไหนอ่ะอุ๊ยอุ๊ยขอโทษ <laughs> นี่คืออะไรไหนดูซิ เอ้ามีรถไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ แล้วเส้นทางมันไปบรรจบตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคผมรู้แล้ว เราต้องรีบวิ่งไปตรงนี้เลย ตรงที่ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราดับไฟตรงนี้ก่อน โหเราต้องวิ่งอ้อมกลับไปอีกแล้วอ่ะเนี่ยโทษทีโทษทีขออนุญาตกดดับอีกรอบนึงแล้วก็วิ่งไปเลย วิ่งไปแล้วไปเลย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 อย่าสะดุดนะอย่าสะดุดอะไร เฮ้ยอย่ามีตัวอะไรตามล่าเราด้วยอุ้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 ยตกใจ เมื่ <laughs> อกี้เหมือนสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเคมาถึงแล้ว สวัสดีครับนี่เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะอันนี้ล็อกด้วยอะ ไปเลยไปเลยไปเลย ฟ้าบเดี๋ยวเราออมแรงไว้ก่อนออมแรงไว้ก่อนค่อยๆเดินนะ โอ้ยเฮ้ย สวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยดวงตาอะไรสักอย่างหนึ่งดวงตากาโมโต้เหรอ เออไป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 โอ้โอ้โอ้เฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อสูอย่าเด้อไปแล้วโอ้ยดวงตาอะไรก็ไม่รู้อันตรายเหลือเกิน เฮ้ยตรงนั้นมีกรงด้วยอะ แล้วเราปีนได้ไหม เหมือนจะปีนไม่ได้นะเหมือนมันต้องอ้อมมันไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมไปจุดไฟตรงนี้ก่อนดีกว่า ฟ้าอุ้ย ไม่โดนนะไม่เจอนะ <laughs> ไม่เจอนะโอเค อันนี้ปีนไปไหนเอ่ย ผมปีนแล้วผมกระโดดลงได้ไหมผมปีนแล้วกระโดดลงตรงเนี้ย ได้ป่ะได้ป่ะกระโดดลงไปเลย ไม่ได้โอ้โหตายเฉยไม่นะแล้วมันต้องไปทางไหนอะตรงนั้นอะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่แล้วกันแล้วตรงนี้มันต้องปีนไปไหนอะปีนไปตรงไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ แต่ตรงนี้ปีนได้ แต่ว่ามันไปยังไงเอ่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกัน หรือว่า ต้องหยิบแล้วก็ ดึงออกมาเหมือนลิ้นชัก ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอ โอเค แต่มันไปยังไงก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆหรือว่ามันต้องปีนแล้วก็แบบนี้หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ นี่เหมือนมันมีรูให้แบบให้หยิบอ่ะแต่ว่ามันหยิบไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมไม่สามารถหยิบได้อ่ะ เนี่ยเหมือนมันเป็นรูอ่ะมันเป็นรูทำไมอ่ะเป็นรูแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้เลย โอ้เดี๋ยวนะหรือว่า กระโดดแบบนี้หรือเปล่าไม่ได้ขาสั้น ไม่เป็นไรไม่ไปก็ได้ ไม่เป็นไรไปข้างบนดีกว่าถ้างั้น ไปเลยไปเลย ตรงนั้นเหมือนมีเชือกหรือเป็นที่ถ่วงน้ำหนักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อะ ตรงนี้ไปไหนเอ่ย เป็นประตูอะไรสักอย่างหนึ่ง ขออนุญาตผลักนะครับ โอ้เป็นห้องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ เอ้ยก้มเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเด้อสู้อย่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นหรอกนายไม่เห็นแล้วหรอก นายไม่เห็นเราหรอก ไปแล้ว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 ไปตรงนั้นแหละไปตรงนั้นแหละไปตรงนั้นแหละ ไปแล้ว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  แล้วไปแล้วเอ้ยแอบตรงนี้ได้ไหม แอบไม่ได้ด้วย วิ่งไปวิ่ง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 ไปดีกว่าวิ่งไปดีกว่าเฮ้ยอันตรายเหลือเกินเฮ้ยผมต้องเจอกับตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอ่ะ ต้องไปทางไหนอ๋อปีนตรงนี้แน่เลย เฮ้ยทำไมก็น่ากลัวอย่างนั้นเลยตัวเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างน่ากลัวเลย เดี๋ยวนะผมต้องไปทางไหนเดี๋ยวผมล้นมาแล้วเนี่ย โอเคโอเค โอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนั้นตัวนั้น ไม่นะขนผมลุกมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ทีแรกตกใจมากเลยคิดว่าเขาจะแบบว่าเห็นมือเขายาวๆไงเขาจะแบบ แบบมา คว้าอะไรตรงใต้เตียงหรือเปล่านะอ๋อตกลงไม่ใช่โอ้ ใจหายใจคว่ำ อะไรอะปวดท้องเหรอ หิวข้าวอะดินายอะ ใช่ไหมนี่ไงเขาจับตรงท้องด้วย นายหิวข้าวอะดิ ฉันไปกันเอ้ยนี่ไงโรงอาหาร สวัสดีครับโอ้โห โอ้ หิวข้าวจังเลยมาถึงโรงอาหารแล้วทำไมเราหิวข้าวอย่างเงี้ย ขอข้าวกินหน่อยเอ้ย เพื่อนสวัสดีครับเพื่อน เพื่อนเราขอข้าวกินหน่อยสิเพื่อน เพื่อนเพื่อนจ๋า ไม่ไหวแล้ว ขอข้าวขอข้าวหน่อย อะ ขอบคุณครับเขาให้อะไรมาเนี่ยรองเท้าแตะเหรออ๋อไม่ใช่ขนมปัง <laughs> รองเท้าแตะ ขอบคุณครับโอ้อร่อยมากโอ้โหแตกหลายแตกหลายโอ้แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยทำไมมันแซ่บอย่างงี้ กินแล้วแบบว่าโอ้โหมีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เราจุดไฟให้โอ้โหขอบคุณครับขอดูหน้าหน่อยได้ไหม โอ้ เหมือนจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าเราขอบคุณมากเลยไม่รู้ว่านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าเราขอบคุณจากใจ ขอบคุณอาริกาโตโอ้โกคำนับเลยขอบคุณครับโอ้โหโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู วู้ฮู้